สวัสดีทุกคน วันนี้นะ คือหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรกินดีแล้ว เพราะว่าไม่มีเวลาไปซื้อของมาทำกับข้าวเลย แล้วก็แบบว่าสมองสมองนี่ตื้อหมดเลยจ้า เพราะว่าทำกะกลางคืนมาสามคืนติดต่อกันแล้ว เข้างานห้าทุ่มเลิกเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม กลับมาถึงบ้านก็อาบน้ำนอนกว่าจะตื่นก็นู่นน่ะ ห้าหกโมงเย็นไม่มีเวลาไปซื้อกับข้าวเลยจ้า ก็เลยวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินแล้ว ได้แต่หุงข้าวไว้อะนะ เดินวนไปวนมาอยู่ในห้อง ไปค้นดูในตู้แบบเก็บของอะอ้าว เจอแกงลาวแบบเนี้ย แกงหน่อไม้อะ อยู่ในตู้อยู่หนึ่งกระปุกแบบว่าคือมันพร้อมกินอะนะ คือเขาปรุงอะไรมาเรียบร้อยแล้วอะเราแค่เอามาอุ่นๆให้มันร้อนแล้วก็กินได้เลยอะนะ เนี่ยแบบเนี้ยก็จะมีแบบหน่อไม้เห็ดฟาง ชะอมนิดนึงแล้วก็มีลูกโดดอยู่แบบเนี้ย เออ แล้วในห้องนั่งเล่นเราใช่ไหมเราปลูกใบแมงลักไว้ แล้วมันก็งามงามเราก็เลยว่าเฮ้ยเด็ดมาใส่ซะหน่อยดีกว่าประมาณกำมือนึงอะนะ เพื่อเพิ่มความหอมความนัวเข้าไปให้มันมีสีสันด้วย เนี่ย ก็เลยว่าเออ พอจะผ่านไปได้ไหมคืนนี้ น่าจะได้อยู่นะ เออ เทออกมาจากหนึ่งกระปุกก็ได้เยอะอยู่อะแบบเนี้ย ใส่ในหม้อแบบเนี้ย ได้เกือบเต็มหม้อเลยนะ นี่ แล้วก็นี่เลย ใบแมงลักที่เราบอกอะปลูกเองนะ ภูมิใจสุดๆ ได้ใช้งานละ พอเนี่ยใส่ไปนิดนึง คลุกไปคลุกมาให้ใบแมงลักมันสลดนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนี่ กินกับข้าวร้อนๆนะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปต่ออีกหนึ่งคืนจ้า คืนที่สี่แล้วนะ อืม เราต้มไข่เพิ่มด้วยสองฟอง เพิ่มโปรตีนนะนะ จะได้แบบอยู่ท้องนิดนึง นี่เลยกินร้อนๆ แกงลาวพันท้ายนรสิงห์นะ โอ้ รสชาติดีเลยจ้า เปรี้ยว มีความหอมปลาร้าหนงๆเลย ไม่ต้องปรุงนะ รสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว เพื่อนอยู่ส่วนไหนของโลกกันบ้าง มีอะไรมาขายแบบนี้กันบ้างไหมเนี่ย เราว่ามันโอเคเลยนะ ช่วยเราได้ในสถานการณ์คับขันแบบเนี้ย ไม่รู้แบบว่าเฮ้ย จะกินอะไรดี แต่ก็อยากกินอาหารไทยอะ ไม่ได้อยากกินอาหารฝรั่งอะนะ นี่เลย แกงลาวพันท้ายนรสิงห์ ผ่านไปได้อีกหนึ่งคืน ขออนุญาตไปกินก่อนนะ หอมลืมห้องเลยตอนเนี้ย